กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับผมอยู่ผมกันอีกแล้วโนหนึ่งก็ อยู่ Fishing God ครับวันนี้นะครับผมก็โอ้โหเราโดนแบบหนักหน่วงหน่วงหนักกันเลยแบบเมื่อวานนะ ก็วันนี้กะว่าจะเอาคืนสักนิดสักหน่อยแล้วก็จะ อาจจะต้องชิ่งไปเล่นหลักร้อยแล้ว แต่ถ้าวันนี้ไม่ขึ้นอีกก็ ต้องบอกแล้วว่าลาก่อยนะครับ <laughs> ลาก่อยนะครับก็วันนี้เลือกเป็นห้องกอร้ายแล้วกัน เผื่อโชคชะตาจะอยู่ข้างเรา เพราะฉะนั้นเอาของฟรีให้พี่ก่อน อย่างเช่นทะเลเพลิงเป็นต้น มา เราจะใส่ปลาทองกันนะครับผมเราเล่นกับปลาทองฮะวันนี้ เฮ้ เฮ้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 ไม่มาเฮ้เฮ้เฮ้ไม่มาแม่งเฮ้ไม่มาว่ะเฮ้เฮ้เฮ้แม่งไม่มาว่ะ เฮ้ยโอ้โห เออ เออ โอ้โห จริงๆนะ พี่แกไม่มานะ มา ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มาทอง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 มาไม่มาว่ะ พี่แกแบบดึงๆใส่ๆกันหมดเลยว่ะ ชีวิตหน่อชีวิต สงสัยจะแย่ครับผมบอกเลยว่าสงสัยจะแย่ แมงกะพรุนมา ก็ไม่เลวนะถ้ามาเต็มอัตราก็คือไม่เลว เต็มดิ เอานี่ ต้องงั้นเดี๋ยวไปล่น คุยกันยาวมา ไอ้หนุ่มสวย ถุงมาอีกหนึ่ง เปิดถุงเกลือไปดอกนี้ เต็มคาราเบลไปดิ ถุงเกลือที่ไม่ใช่เกลือว่ะวันนี้ มาปูอุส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 ปรูไม่มาปรูไม่มามังกรก็ไม่มาแน่นอน มังกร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 ตัวอะไรก็ได้โอ้โหดีดีดี ได้อยู่ได้อยู่ปลาท้องแย่ปลาท้อง แย่มังกรเฮ้ยมังกรเฮ้ย หน่อยไหมหน่อยไหมให้พี่ อยากขึ้นหน้าปกไหมผมถามตรงๆว่าพี่อยากขึ้นหน้าปกหรือเปล่าถ้าพี่อยากขึ้นหน้าปกก็พี่ก็มาให้ผมก็แค่นั้น ผมก็ไปทำเป็นหน้าปกเลย อย่า ก็ได้อยู่นะผมบอกเลยแมงกะพรุนก็ได้อยู่นะ ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่ครึ่งนึงอะประมาณอู้ ไม่ธรรมดาว่ะวันเนี้ย เหมือนจะดี หรือเปล่า <laughs> เฮ้ย เอา เปลี่ยนเฟสว่ะ เดี๋ยวเราประมาณถึง5ประมาณเนี้ย ถ้าถึงได้ก็แบบโอเคนะเนาะ ถ้าถึงได้ผมขออนุญาตแบบชิ่งก่อน เพราะ ถ้ากลับไปหลักหมื่นนี่ก็ยากเหมือนกัน เล่นนะยากเหมือนกัน แต่ต้องดูทรงฮะ ถ้าน้องมาก็เราก็ไปกันต่อ น้องไม่มาเราก็ขี่รถกลับบ้านเลยแล้วก็ ผมจะแยกไปเล่นหลักร้อยแล้วเพราะผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเริ่มแบบ ไปเริ่มหลักร้อยใหม่ไปเก็บหลักร้อยใหม่ เราเอาแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่า อาจจะสตาร์ทอยู่ที่500หรือ300ประมาณนี้ หรือถ้าแบบมีคอนเทนต์แบบห้าวๆอีกก็เดี๋ยวจะ อาจจะแยกกันไปโอเคไหม ผมมันสายห้าว ห้าวยังไงให้หมก ตอดไป ตอดไป เรามีหน้าที่แบบสะกิดต่อม จะถึงไหมวะ จะถึงไหมวะ จะถึงไหมวะไอ้น้องเอ้ย จะถึงไหมวะ โอ้สักตัวไหม เอามาแบบจิ้มจิ้ม ง่าย โอ้ โอ้ มา มา สงสัยจะไม่มา บอกให้มาแต่ไม่มา สงสัยจะไม่มาซะแล้ว เอาดิ โอ้โห ผมว่านะ เฟส2เนี่ยอันตรายแล้ว ดูดิ แข่งโป๊กเลย แข่งโป๊กเลยนะ แข่งโป๊กเลยนะครับ ได้อยู่ โอเค น้อยซองก็ยังโอเคอ่ะยังกู้หน้าให้เราได้นิดนึง แต่ว่ามันยังไม่พอนะ ถุงทองมันมาแค่นี้มันก็ยังไม่พอเท่าไหร่ เพราะว่ามันจะหายไปอย่างรวดเร็วทันใจวัยรุ่น สปาร์ตปาร์ตปาร์ตนี่ไง อู้ปลาทอง นายแข็งจัง สักตัวไม่ให้กูแบบ เบิ่มเบิ่มหน่อย ฮะ มาดิโอ้โห เอาสุด อะไรที่สุดเนี่ยผม หยุดมาหมดแล้ว แม้แต่มังกร ก็ยังสุด แม้แต่มังกรก็ยังสุดกับกู สุดๆเลยใช่ไหมดูนี่ เป็นไง ใครว่าไม่สุดแต่ผมว่ามันสุดแล้ว ไม่ตื่นเต้นเลยกูซื้อไม่ตื่นเต้นถุงละ 2,000 มา50เลยดอกนี้ ฉีกไปเลยฉีกไปเลยฉีกไปเลยฉีกดอกเกลือไปเลย สวย อีกตัวดิ อีกตัวดิ โห ก็ตึง ก็โชว์ตึงอยู่เหมือนกัน ฮึบ อีหนู หนูจะแข่งมาไหนลูก เอาโล่หรือไง ใส่เราต้องชิงแล้วนะท่านผู้ชม สถานการณ์เริ่มตึงเครียด บอกเลยว่าสถานการณ์เริ่มตึงเครียด โอ้โหดีๆทั้งนั้น ไปเหอะผมว่า ควรจะแบบ ชิ่งแล้วแบบโดยเร็ว จริงๆนะ ควรจะแบบ ชิ่งไปเลย เนี่ย ชิ่งไปเลยอ่ะชิ่งหายไปเลยอ่ะครับ ไปกับเฮ้ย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 เบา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 ไว้ก่อนวัยรุ่นเบาไว้ก่อน อ้าวไม่มีนี่ดีกว่า เอาไงชิ่งไหมหรือลุยต่อลุยต่อนี่ไม่ไหวนะผมว่า เอาไงวะแต่ผมก็อยากลุยต่อว่ะ ชิ่งอีกหน่อยแล้วกันอ่ะ ดูดิ อ่ะ ลุยไม่ไหวจริงๆลุยไม่ไหวแล้วจริงๆ เราจะได้แค่เฟสแรกเท่านั้นนะดูทรง อ้าว What the เฮ้ย มึงเมาวะเนี่ย มึง What the <laughs> เฮ้ย อะไรของแม่งวะ โอ้โห มาแบบเฮ้ยกูจะหมดอยู่แล้วกูจะหมดอยู่แล้วไงเพื่อนแต่ว่าเฮ้ย ก็เหมือนอะไรก็เหมือนแบบ อ่อยกูเหรอหรือยังไง ฮะ เอ้า คือแบบผมงงมากจังหวะนี้ผมงงมาก เคเลยผมคืนบัลลังก์เฉยเลยแล้วผมก็ชิ่งเลยด้วย โอ้โห สำหรับวันนี้นะ หมดหวังแล้ว แบบเฮ้ยพอแล้วผมพอแล้วจบที่พันแล้วกันแบบเฮ้ย กลับไปเล่นหลักร้อยแล้วคงจะคืนยากแล้วขึ้นยากแล้ว เช็ดเป็ดเลยอ่ะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนใครอยากจะเล่นก็บอกไว้ก่อนกระซิบเลยนะว่า เว็บที่ผมเล่นนะแม่งมีโปรเยอะมากฮะโปรแบบโปรโมชั่นนะสำหรับนี้ก็บ๊ายบายด้วย ครับผม
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it.